ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาสอนรับของฟรีใน map Gucci Town นะครับ เดินตามมาเลยนะครับ ให้เราค้นหาร้าน Gucci Town นะครับ แล้วก็ให้เดินไปวงกลมนะครับ จากนั้นก็กดตรงรูปเพชรนะครับ คุณต้องมี2,000ขึ้นไปนะครับ แล้วก็กดซื้อเสื้อ 2,000 เลยนะครับ เท่านี้คุณก็จะได้ของแล้วครับ แล้วก็กดออกแมปแล้วก็เข้าไปในอวตารตัวเองครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ